بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب يسر ولا تعسر وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ความรักความปิติยินดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านพี่น้องผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่งท่านครับ ลองสังเกตเห็นตัวเราไหมครับตัวเราหลายๆครั้ง ที่เรา ขาดความสุขเรามีปัญหาเรามีอุปสรรค เรา ห่างไกลจากความสุข มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับทุกคนครับ จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับ อีหม่านการศรัทธาที่เรามีอยู่ในหัวจิตหัวใจของเรา พี่น้องครับในขณะที่เรามีความทุกข์มันเหมือนว่าเรานั้นกำลังเป็นโรคชนิดหนึ่ง ครับเป็นโรคที่ต้องการยา ที่จะมาช่วยบำบัด จึงเป็นที่มาที่ไปของรายการที่ผมอยากจะแนะนำไปน้องครับ โอสถบำบัด ครับโอสถบำบัด บำบัดอะไรฮะ บำบัดโรคเครียด บำบัด โรคซึมเศร้า บำบัดโรคความทุกข์ บำบัด โรคฟูมฟาย บำบัดโรคหนักอกหนักใจ แล้วก็บำบัดโรค ที่เกิดขึ้นตามร่างกายเรา ครับจะเป็นโรคชนิดใดก็ตาม ผมมีหนังสือเล่มนี้พี่น้องครับอัดดะ วัดดะวะ โรคและก็ยาบำบัดหรือชื่ออีกชื่อหนึ่งพี่น้องครับ อันจาวาบุลกาฟีลิมันซาอะละ อานิดดาวะอัชชาฟี คำตอบที่พอเพียงแล้วสำหรับคนที่ถามถึงยาบำบัดโอสถบำบัดรักษาความทุกข์รักษาความยากลำบากในชีวิต รักษาความมืดบอดของหัวใจรักษาโรคที่เกิดขึ้น จาก ทางกายรักษาโรคที่เกิดขึ้นจากทางใจ พี่น้องครับ หนังสือเล่มนี้ช่วยท่านได้นะครับหนังสือเล่มนี้ช่วยท่านได้ ตัวผมเองพี่น้องครับ เล่มนี้จะเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ตัวผมเองจะอ่านบ่อยจะเปิดบ่อยครับจะเปิดบ่อยดูหนังสือจากสภาพนะฮะจะเปิดบ่อยหนังสือก็จะเปิดบ่อยจะอ่านบ่อย เวลาเดินทาง ไกลไปหนังสือที่พกติดตัวเป็นประจำก็คือเป็นหนังสือเล่มนี้จะมีอยู่2ฉบับพี่น้องครับอันนี้เป็นฉบับใหญ่แล้วก็จะเป็นฉบับพกพา เพราะว่าส่วนตัว มีความอ่านแล้วเนี่ยฮะมีความสุข อ่านแล้วมีพลังอ่านแล้วมีกำลังใจ ปราชญ์ร่วมสมัยท่านหนึ่งพี่น้องครับท่านเชคอับดุลฟาดีลเชคอับดุลรซากอัลบัดร ท่านได้กล่าวว่า หนังสือเล่มนี้ ถ้าหากว่าเราพลาดการเรียนรู้เนี่ยมันเหมือนพลาดสิ่งสำคัญในชีวิตเรา หนึ่งในหนังสือที่เราพลาดไม่ได้ที่จะต้องรีบเรียนรู้ อย่าให้สายเกินไปในการที่จะเรียนรู้คือข้อมูลจากหนังสือเล่มนี้ นั่นพี่น้องครับ มันเป็นเรื่องที่ส่งผลกับวิถีชีวิตของเราส่ง ผลกับความสุขความสำเร็จในวิถีชีวิตของเรา ที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้พี่น้องครับ <coughs> เป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของคนที่มีความทุกข์ คนที่มีปัญหาอุปสรรคในชีวิตหาทางไปไม่เจอ เสร็จแล้วเขาพยายามที่จะรักษาพยายามที่จะบำบัดก็ไม่เจอยาบำบัดไม่สามารถที่จะรักษาได้ ก็เขียนหนังสือเขียนคำขอมาหาท่าน เชคท่านอิหม่าม อิบนุกอยยิมอันยาวซียะห์ มาเขียนมาหาท่านว่าฉันมีโรคที่พยายามรักษาก็ไม่หายมันเป็นโรคที่ทำให้เกิดความทุกข์โรคที่ทำให้เกิดความยากลำบากในชีวิตขอให้ท่านเชคนั้นช่วยจัดยาให้ด้วย ครับท่านเชคจึงจัดยาให้จะเป็นเรื่องราวต่างๆที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้เกี่ยวข้องกับการอีหม่านการศรัทธาที่มีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นที่ตั้งเรื่องของความรักที่เราจะต้องมีให้กับอัลลอฮฺ เรื่องอามานทางพลังทางจิตใจที่เราจะต้องมีให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องที่เรานั้นจะต้องจดจ่อโฟกัสเรื่องราวต่างๆไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรื่องที่เราจะต้องทิ้ง ครับทิ้งของฮารามทิ้งบาป โทษของบาป หลากหลาย ตัวแปรสำคัญหนึ่งที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ความยากลำบากในชีวิตคือการที่เรานั้นจมปลักอยู่กับบาปอยู่และสิ่งทำให้เราเกิดบาปได้คือนับสูการที่เรานั้นชอบคอยตามนับสูเราซึ่งหนังสือเล่มนี้จะบอกยาโอสถจัดยามาให้เรา ได้ทานให้เราได้กินให้เราได้รักษาความสม่ำเสมออย่างแน่นอน ความยากลำบากซึ่งถือความทุกข์ซึ่งถือว่าเป็นโรคชนิดหนึ่งความเครียดความเศร้าซึ่งเป็นโรคชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นทางใจเราจะได้รับการบำบัดแล้วก็ได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอนพี่น้องครับนั้นพี่น้องครับหนังสือเล่มนี้จึงเป็นหนังสือหนึ่งที่เป็นผลงานชิ้นโบแดงของท่านอิหม่ามอิบนุกอยยิมอันยาวซียะห์ ที่ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้ทั้งด้วยกับเหตุผลทั้งปวงแล้วก็ช้าไม่ได้ที่จะเรียนรู้ตัวผมเองก็คิดว่า ตั้งหลักในการที่จะนำเสนอถ่ายทอดกับผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับมีความตั้งใจอยากจะนำหนังสือเล่มนี้มาเล่าให้ฟังมาแปลให้ฟัง สิ่งที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับว่ามีอะไรมีดีอย่างไรยาตัวยานั้นเป็นอย่างไรเราจะใช้ยาอย่างไร อยู่นานแล้วพี่น้องครับอัลฮัมดุลิลละห์โดยกับเตาฟีกความสำเร็จที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ผมได้มีโอกาสมาร่วม โครงการดีๆผ่าน รายการแห่งนี้ผ่านศูนย์ผ่านมูลนิธิพลังศรัทธาชนผ่านสถานีแห่งนี้ ครับ ก่อนจะเข้าเรื่องราวพี่น้องครับอยากจะให้เราได้รู้จักครับเจ้าของหนังสือเล่มนี้ท่านอิบนุกอยยิมเนี่ย ท่านคือใครนะครับชื่อเต็มๆของท่านฮะ ท่านมีนามว่าอัลอิหม่ามชัมซุดดีนอบีอับดุลลอฮ์มุฮัมมัดบินอบีบักร อัซซารอีอัดดิมัชกีซึ่งเรารู้กันโดยทั่วๆไปว่าอิบนุกอยยิม เอาสั้นๆว่าคุณภาพของท่านเนี่ย คนที่รู้จักท่านอิหม่ามนะวะวีซึ่งเป็นปราชญ์คนสำคัญเป็นหัวใจของมัซฮับอิหม่ามชาฟีอีถ้าพูดถึงปราชญ์ชั้นแนวหน้าที่ครบเครื่องในมัซฮับชาฟีอีถ้าจะเลือกมาอันดับหนึ่งก็คงเราคงคิดถึงท่านอิหม่ามนะวะวี เช่นเดียวกันพี่น้องครับถ้าพูดถึงปราชญ์ที่ครบเครื่อง นะครับที่เป็นเหมือนหัวใจของมัซฮับอิหม่ามท่านอิหม่ามฮัมบาลีอิบนุฮัมบัลแล้วก็ต้องเป็นท่านนี้พี่น้องครับท่านอิบนุกอยยิมอัลยาซีนะครับนั่นคือเครดิตของท่าน ที่ทำให้เราได้เห็น ถึงศักยภาพของท่านแล้วก็เนื้อหางานเขียนของท่าน ที่มีความสำคัญก่อนจะเข้าเรื่องพี่น้องครับผมมีหนังสือที่เป็นคำกล่าวซึ่งถือเป็นมุกอดดิมะห์ มุกอดดิมะห์แปลว่าเป็นคำนำที่จะชักนำให้เราได้เห็นถึงสิ่งที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ความสำคัญของสิ่งที่หนังสือเล่มนี้ ครับหนังสือเล่มนี้นั้นมี เขาเรียกว่าการตะฮกีกการตะฮกีกคือการที่จะมาช่วยให้หนังสือเล่มนี้นะครับได้รับคุณค่ามากยิ่งขึ้น แล้วก็มีคำว่าตะอาลีกคำว่าตะอาลีกคือบางทีก็มาเพิ่มมาขยายความ เนื้อหาหนังสือเล่มนี้นะครับซึ่งฉบับที่ผมนำมานั้นเป็นงานตะฮกีกแล้วก็ตะอาลีกของท่าน เชคยูซุฟอาลี ครับซึ่ง ผมอยากจะนำงานเขียนที่ท่านได้เกริ่นไว้ในมุกอดดิมะห์เนี่ยซึ่งเป็นคำที่ทรงคุณค่าอยากจะมาฝากครับท่านได้กล่าวคำหนึ่งครับวรรคหนึ่งที่อยู่ในช่วงของคำนำหนังสือเล่มนี้ครับท่านได้กล่าวว่า มุฮับบะตุลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮิยะรอซุลอามัลอัศศอลิฮ์วะซุรริยะติฮิ ความรักที่มีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เรารักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยถือว่าเป็นเราะเป็นหัวหรือเป็นจุดสูงสุด ของการทำอามัลอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยก็ว่าได้พี่น้องครับ เราละหมาด เพราะอะไรเหตุผล บางคนก็บอกว่าละหมาดเพราะว่ามันเป็นโปรแกรมอัตโนมัติที่มันถึงเวลาต้องละหมาด ไม่ละหมาดแล้วเดี๋ยวหรือว่าไม่ละหมาดแล้ว คนจะว่า พี่น้องครับ ไอ้สิ่งนี้เป็นระดับ การละหมาดของคนทั่วๆไป แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราละหมาดก็เพราะเรารักอัลลอฮ์พี่น้องครับความแตกต่างอย่างชัดเจนจะเกิดขึ้น หนึ่งละหมาดเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอัตโนมัติเราก็จะละหมาดยกอัลลอฮฺอักบัรเราก็จะละหมาดไปเรื่อยๆพี่น้องครับ จะเสร็จแล้วความรักความผูกพันหรือพูดง่ายๆพี่น้องครับความดื่มด่ำอรรถรสที่อยู่กับการละหมาดเนี่ย เราไม่เคยได้สัมผัสใช่ไหมครับไม่เคยได้สัมผัส ละหมาดก็คิดว่าละหมาดให้เสร็จไป3 รอกะอัต4 รอกะอัตหรือ2 รอกะอัตลวกๆให้เสร็จไป นั่นคือสิ่งหลายๆครั้งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรา แต่ท่านลองปรับใหม่นะครับปรับวิธีการละหมาดปรับรูปแบบการละหมาดใหม่ ละหมาดเพราะว่ารักอัลลอฮ์ ละหมาดเพราะว่ารักอัลลอฮ์ พอละหมาดแล้วรักอัลลอฮ์พี่น้องครับความรู้สึกมันจะเข้ามาพี่น้องครับ ความดื่มด่ำอรรถรสต่างๆนานาความรู้สึก ความที่เราจะต้องให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันจะมา มันจะมีความกับความละหมาดที่เป็นความการละหมาดที่เป็นการละเมียดละไมเป็นความสุข เหมือนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านได้กล่าวกับท่านบิลาลนะครับท่านได้กล่าวว่า อักิมิสศอละห์บิลาลจงกอมัดละหมาด อาริฮนาบิฮายาบิลาลและจงทำให้ฉันมีความสุขนะด้วยกับการละหมาด เห็นไหม เช่นเดียวกันท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านได้กล่าวว่า ยุอิลัตกุรเราะตุไอนีฟิศศอละห์ฉันจะมีความสุขอยู่กับการละหมาดละหมาดแล้วฉันจะมีความสุขเริ่มละหมาดแล้วจะมีความสุข ซึ่งบางทีมันจะต่างกันบางทีเราจะละหมาดรู้สึกว่าจะละหมาดได้รู้สึกว่ามันลำบากมันจะนั่นมันจะนี่ มัน รู้สึกว่ามันมีความคับอกคับใจมีความลำบากที่จะละหมาดนั้นจึงช้าที่จะละหมาดต้องทำโน่นต้องอะไรให้เยอะแยะไปหมดพี่น้องครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมฮะดังนั้น การที่เราได้ศึกษาการที่จะสร้างความลุ่มลึกการที่เราได้เรียนรู้ ยาโอสถบำบัดจากหนังสือเล่มนี้มันจะเป็นสิ่งหนึ่งครับที่จะช่วยให้เรากลับมา ให้เราได้มีความรักในอัลลอฮ์เพราะว่าความรักในอัลลอฮ์เนี่ยมันเป็นหนึ่งในคีย์กุญแจสำคัญที่ทำให้อามัลอิบาดะห์ของเรานั้น มีความแตกต่างอย่างชัดเจนและจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะ ได้รับความสุขก็คือพูดง่ายๆพี่น้องครับเราสามารถที่จะสัมผัสสวรรค์ทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ได้เมื่อเราใส่ความรักของเราให้มีความรักของเราใส่ไปในอิบาดะห์ในทุกอิบาดะห์ทุกการทำความดีครับ วะฮิยะอันนูรอัลลซียูนีรุอัลกัลบ ความรักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันเป็นเหมือนประทีปแสงสว่างเป็นนูรเป็นรัศมีที่อยู่ในหัวใจเราจะให้ใจเราสว่างเห็นทางที่ดี เห็นทางที่ถูกต้องเห็นความดี ละหมาดแล้วมันจะเป็นแบบนี้ใจเราจะโล่งจะสบายเหมือนชีวิตของเราบางครั้งชีวิตของเรามันอยู่กับความมืดมืดบอด มันไม่มีทางออกมันมีปัญหามันเป็นอุปสรรค ครับเหมือนเราบอดเราไม่เห็นสิ่งที่ดีๆแต่พอละหมาดพอเราได้ใส่ความรักของเราในอิบาดะห์แล้วเนี่ยมันจะทำให้เราได้สว่างได้เห็นชัดในสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นความสุข ฟายันชิรุ บะฮยะวะยุนีรุอัลซุลมะห์ ความรักที่เราใส่ไปในอิบาดะห์ที่เรามีอยู่นั้นมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้น แบ่ง ความสุขนั้นได้แพร่หลายแพร่กระจายซึมซาบเข้าไปในหัวจิตหัวใจของเรา แล้วก็จะเป็นรัศมี ให้เราเห็น ทางเห็น สิ่งที่เป็นความมืดนั้นเราก็จะเห็นเป็นความสว่าง และที่สำคัญพี่น้องครับ วะยักชิฟุ อัลฮุซนะ วัลฆัม ความรัก ที่เรามีกับอัลลอฮ์แล้วเราใส่ไปในละหมาดใส่ไปในการอิบาดะห์ทุกรูปแบบเนี่ยฮะ มันจะเป็นสิ่งที่ ปัดเป่า ให้เรานั้น รอดพ้นจากความเศร้าโศกเสียใจ กับเรื่องของอดีตที่ผ่านมา วัลฆัมและความวิตกกังวลที่อยู่กับอนาคต อันนี้สำคัญใช่ไหมฮะ สำคัญมากเลยฮะในฐานะที่เราท่านทั้งหลายเป็นบุคคลหนึ่งเป็นมนุษย์สัญชาตญาณเราต้องการความสุขแต่สิ่งใดก็ตามสิ่งใดนะฮะที่มาเป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้ผมและท่านหรือมนุษย์ทุกคนนั้น ประสบได้รับความสุขที่แท้จริง นั่นคืออะไรฮะนั่นคือโรคพี่น้องครับนั่นคือโรค อันญะฮลุ โรคที่เป็นความญะเฮลความอวิชชาโรคที่ เป็น โรคที่เป็นความมืดบอดอยู่ในหัวใจของเรา การที่เราทำอิบาดะห์ทำความดีแล้วก็ใส่ความรักเข้าไป ในอิบาดะห์ในอิบาดะห์ชิ้นนั้นๆสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่บรรเทาขจัด ความเศร้าโศกเสียใจที่เกิดขึ้นในหัวใจเราและเป็นการป้องกันขจัด ล้อมความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นกับอนาคตพี่น้องครับพูดกันง่ายๆนะ สิ่งที่ทำให้เราประสบกับความทุกข์ความสุขประสบกับความทุกข์ ความเศร้าโศกมันมีสองประเด็นพี่น้องครับ สองเรื่องครับคือเรื่อง ฮุซน์คือความเศร้าโศกเสียใจกับอดีต สองง้อมความวิตกกังวลกับอนาคตสองเรื่องนี้ที่เราก้าวกันไม่ถึงความสุขที่แท้จริง เพราะเรา เสียใจกับอดีตอดีตที่ผ่านมาอันเจ็บปวดเป็นสิ่งที่อดีตที่เรารับไม่ได้ถูกทอดทิ้งเราเสียหายเราเจ็บปวดกับสิ่งที่มันได้รับความโหดร้ายในชีวิตที่ผ่านมา กับโควิดที่เกิดขึ้นรอบ2รอบ3ที่ผ่านมาทิ้งร่องรอยความเจ็บปวดเอาไว้ ครับโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นทิ้งร่องรอยที่เจ็บปวดไว้ให้กับเราไว้ไปโฟกัสคือใส่ใจจดจ่ออยู่กับ ความโศกเศร้าเสียใจที่เกิดขึ้นมา พี่น้องครับไอ้สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ชักนำให้ประสบ กับความทุกข์ความยากความทุกข์ครับก็คือ เศร้าโศกแบบเรื้อรัง ใช่ไหมฮะหลายคนเกิดขึ้นอาการโรคชนิดเกิดขึ้นมา วิธีบำบัดรักษา กลับไปใส่ปรับระดับจิตใจของเราปรับปรุงตัวเราให้เกิดความรักในอัลลอฮ์แล้วก็รักในการอิบาดะห์ที่ทำความดีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรารักที่จะละหมาดนะครับเรารักละหมาดแล้วใส่ความรักเข้าไปเราอ่านกุรอานแล้วใส่ความรักเข้าไป เราเรียนหนังสือแล้วใส่ความรักเข้าไปรักที่เรามีกับอัลลอฮ์เราจึงละหมาดจึงทำความดีเพราะรักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้มันเป็นจุดสูงสุดและเป็นสิ่งที่มันแก้ไข ปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาที่เกิดขึ้นครับโรคที่เป็นความทุกข์โรคที่เป็นความเศร้าโรคที่เป็นความวิตกกังวลโรคที่เป็นขับข้องหมองใจนั้นจะได้รับการขจัดออกไปนั้นสำคัญมากเลยครับ เอามาจากไหนพี่น้องครับวะฟีซาลิกะยะกูลุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้หะดีษของท่านพี่น้องครับอิซาดะคอลันนูรอัลกัลบะ อินฟะซะฮะวัญชะเราะฮะ เมื่อนูรรัศมีประทีปเข้าไปในหัวใจแล้วนั้นใจนั้นก็จะเบิกบานใจเรานั้นก็จะมีความสุขนี่ฮะนั่นหลักสำคัญที่จะทำให้เรามีความสุข ต้นเหตุปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เรามีความสุขคือสุขในใจพี่น้องครับสุขในใจเพราะสุขในใจแล้วมันทำให้สุขข้างนอกนั้นได้มีความสุขแต่เมื่อใดก็ตามที่เรามีความสุขแค่เพียงภายนอกครับเราอาจจะมีเงินเยอะเราจะมีความสะดวกสบายพี่น้องครับแต่ข้างในเรานั้นมีความทุกข์ข้างในของเราไม่รู้จักคำว่าพอข้างในไม่รู้จัก การเคารพอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับเราจะไม่สามารถที่จะเจอความสุขที่แท้จริงได้ความสุขที่เกิดขึ้นจากเงินความสุขที่เกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอก เป็นความสุขแบบฉาบฉวยเป็นความสุขที่หยาบและไม่ละเอียดแล้วก็ความสุขที่พร้อมที่จะหมดไปได้ตลอดเวลานั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ที่มีความสำคัญมากครับอิซาดะคอลันนูรอัลกัลบะอินฟะซะฮะวัญชะเราะฮะเมื่อนูรรัศมีการรู้จักอัลลอฮ์ความรักที่มีกับอัลลอฮ์เข้าไปในหัวใจแล้วนั้นแน่นอนอินฟะซะฮะวัญชะเราะฮะใจนั้นก็จะเบิกบานใจเรานั้นก็จะสัมผัสความสุขได้ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้หัวจิตหัวใจของเราครับได้รับนูรรัศมีผ่านความรัก ที่มีกับอัลลอฮ์แล้วเราใส่ไปกันอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดขึ้นกับหัวจิตหัวใจของเราทุกคนเพื่อให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้รับความสุข ทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์